ตอนนี้เรามา อัปเดตบ้านกัน กับแพะ แถวนี้มีแตงโย โอ้ย พูดมาก็นั่นละ แตงโม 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 แตงโมเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ เอ๊ะว่าแต่ โอ้ย พอเถอะ ส่วนถ้าสมมุติว่า เอ้ยไม่ใช่สมมุตินี่ อันนี้เกม minecraft TRIAL ถ้าใครไปออกก็ ช่างมัน แล้วถ้าใครยังไปไม่ออกก็ minecraft TRIAL คืออะไร บางคนก็อาจจะสงสัยอยู่นะ ก็แปลว่าแป๊บนึง ก็แปลว่า แปล มีชื่ออีกไหมเนี่ย ก็แปลว่า แปลว่า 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 อ๋อ minecraft ทดลอง ใช่ มัน ก็เล่นได้90 นาทีเอง แล้วตอนนี้ มืดเร็วจัง ไม่แปลกเลยใช่ไหมว่าทำไมเราถึงมันเล่น minecraft ทดลอง เอ๊ะ ดีจังเลยแฮะ ขุดใบไม้ไม่ได้อีกเหรอ ว่าแต่ไม้ไผ่มันปลูกยังไงเนี่ย หมีแพนด้าอีกแล้วเหรอเนี่ย เอ้า ฝนตกเฉย อะไรเนี่ย โตยัง ฮะ โถย เฮ้ย เดี๋ยวลืมปลูก ต้นนี้เลย ว่าแต่ อันนี้ก็ แตงโมเยอะเกิน โอ้ย ยากก็นั่นเนาะ หนึ่ง <laughs> รู้แหละ อะไรตลกดี เอ๊ะว่าแต่ ต้นไม้ไหนปีนได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวแล้ว นี่อ่ะอ๋อ ดูสิ โอเคละละ สองฮึบเอออี เดี๋ยว เอ๊ะว่าแต่ทำไมเล่นยากจัง <laughs> ดีละ อย่างนี้ดีกว่า แล้ว ก็ ใครคิดคอนเทนต์อะไรก็มาบอกนะ แต่แกะอีจัง โกโกบิน แล้วก็สิ อันเดียว แล้วก็ย้อมสี อยู่ไหนเอ้ยแล้วก็ โอเคย้อมสีแกะ ความเป็นจริง ย้อมได้ไหม ต้นไม้นี้คือต้นอะไรเนี่ย มันไม่เกี่ยว โถ โถยหลงทาง นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว นอนได้ไหม โอ้ไม่ชอบอันนี้เลยเนี่ย น่ากลัวชะมัด ได้เวลาสร้างบ้าน ต้นโก เอาหายไปแล้ว สร้างบ้านประจำที่ตัวเองดีกว่า แค่นี้ก็พอ ไม่มีต้อง ไม่ต้องมีอะไรเยอะก็ได้ แกะ ชอบแกะมากเลย โอ้ยแกะลงไปดิ แกะ โอ้ย <laughs> สร้าง เฉียกเฉียกเฉียก ก็แต่สร้างบ้านเล็กๆได้ไหมเนี่ย เปลืองพื้นที่จังเลย เปลืองไม้ด้วย แบบไม้8อันเอง โถ ต่อไปก็ ทำไมตอนนี้มัน ติดอยู่ตรงนี้ใช่ ฮะ เดี๋ยวนะ นั่นเข้าไปได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ ดาบทอง แล้วก็อื่นๆมากมาย อยากได้จังเลย รู้สึกเหมือนจะเบื่อกับเกมนี้มาก แล้วทำไม คนหาเรา น้อย อ๋อนี่คือการพาวเลอร์ ปืน ดินปืน ใช่ ดินปืน อยากได้รูปภาพจัง อ้อ ให้ตาย เฮ้ ไม่ทำหรอก อันนี้ไม่ทำหรอก ก็แค่ อันนี้เราจะไม่ทำแกะเด็ดขาด เอ๊ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ ตาย คือสมูทโจนสแลป ทำไฟทำได้ทุกอย่าง อาวุธ สิ่งก่อสร้าง บันได สแกฟโฟลดิ้ง ตั้งชื่อเองหรือว่านั่น อันไหนสามารถอันไหนของที่เรามี แบมบู ไซโกมา แมงโอดัก ดัก จันนี่ไงจะเกิล ส่วน เลดแบนเนอร์ก็ ทำยังไง โอ้ย มันต้อง <laughs> แครอทมันมาจากไหนอ่ะ เราทำยังไงต่อ กับแตงโมนี้ดี แตงโมที่ไร้ประโยชน์ ใส่ทองแล้วมันย่อยไม่ได้อีก และจะค้ามาเพื่ออะไรเนี่ย แล้วก็มืด <laughs> โอเค หวังว่าฝนหาย ไม่ใช่ ฝนหายตกแล้ว แล้วก็ ตัดต้นไม้ต่อ แล้วก็มัน ค้นหา สิ่งประดิษฐ์ก่อสร้าง ประตู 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 อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย อันนี้ ก้อนทองหนึ่งอัน ทุกอย่าง ทุกอย่าง ประตู ต้นด้วยตัวดีมีอะไรบ้าง โอ้ย รู้แล้วประตูอะไร ไม่ใช่เฟน อันนี้บีช จังเกิล ทำลายต้นไม้ เป็นสิ่งที่ดี ทำลายต้นไม้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เอ๊ะ นี่ขาดไม้ โอเค ประตูจังเกิล มาต่อ เย่ บ้านหลังใหม่ เสร็จที่เรียบร้อย แล้วก็ไปดูผลผลิตกันเถอะ โอเค ขอบคุณมาก ซีดเก็บไว้ในนี้ ส่วน